รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนครับ รายการ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอทุกคนแล้วนะครับ ทุกวันพุธเวลาแบบนี้นะครับ กับผมบอมนะครับ ผมเตรียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พักบรรยากาศดีๆ กิจกรรมสนุกๆ และร้านอาหารที่อาหารของเขาเนี่ยน่าทานมากๆ แต่จะมีที่ไหนบ้างนะครับ ไปรอดูกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับทุกวันพุธนะครับเวลาประมาณนี้นะครับมาเจอกับบอมนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็พาทุกคนนะครับมาเที่ยวช่วงภาคเหนือกันบ้างดีกว่าใกล้หน้าหนาวกันแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเราอยู่แถวๆเขาค้อนะครับมีกิจกรรมสนุกๆนะครับร้านอาหารที่น่ารับประทานและที่พักบรรยากาศดีๆรอทุกคนอยู่จะมีที่ไหนบ้างไปรอดูได้เลยครับ ทุกคนครับและที่ที่ผมจะพาทุกคนไปที่แรกของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็คือที่นี่นะครับ PINO LATTE นะครับซึ่งที่นี่นะครับมีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลย มุมถ่ายรูปนะครับไม่ต้องพูดถึงเยอะมากจนพูดไม่หมดนะครับซึ่งมุมตรงนี้นะครับเราจะเห็นโอ้โหเขาค้อนะครับทั้งหมดเลยนะครับและที่สำคัญคือมีวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับให้เราเห็นจากมุมนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่พิโนคาเฟ่นะครับเขามีเมนูอะไรที่เป็น signature นะครับแล้วก็น่ารับประทานบ้างครับเดี๋ยวตามบอมไปได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าที่นี่เนี่ยเขามีเค้กอะไรที่น่าทานกันบ้างนะครับ นี่นะครับดูใกล้ๆนะครับนี่ อ๋อฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเหมือนแบบชีสเค้กหน่อยๆนะครับ original ชีสเค้กเอาจริงๆที่ ที่ความเก๋ของที่เนี่ยคือตัวเค้กของเขาเนี่ยน่ารักทุกอันเลยเหมาะสำหรับคนที่ชอบมาคาเฟ่แล้วก็แบบถ่ายรูปเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปยืนสั่งเขากันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาทานเค้กกันครับทุกคนครับและตอนนี้นะครับผมก็สั่งขนมมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับนี่ มีมานะครับเป็น signature นะครับสามตัวนะครับสำหรับขนมเค้กนะครับแล้วก็น้ำอีกสามเครื่องดื่มนะครับที่เป็น signature ของที่นี่นะครับเรามาเริ่มจากกาแฟก่อนเลยแล้วกันนะครับก็กาแฟของที่นี่นะครับอันนี้เป็นตัว signature ของเขานะครับที่ชื่อว่า PINO LATTE นะครับก็คือชื่อเหมือนกับที่ร้านคาเฟ่นี้เลยนะครับเมนูของหวานนะครับเมนูแรกนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็คือเบอร์รี่ชีสเค้กนะครับ อร่อยครับตัวช็อกโกแลตนะครับมีความเป็นชีสเค้กหน่อยๆมันจะหนึบๆนะครับไม่ใช่ไม่ได้เป็นเค้กช็อกโกแลตที่มันดูร่วนๆนะครับ มีเป็น layer นะครับที่ข้างบนเนี่ยเป็นตัวของชีสเค้กกับตัวเบอร์รี่นะครับแล้วก็ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวเค้กช็อกโกแลตที่ผมบอกนั่นเองกินเค้กเสร็จล้างปากด้วยน้ำโซดานะครับ เมนูนี้นะครับเขาบอกว่าชื่อ Apple Soda นะครับจริงๆคือมีหลายแบบเลยนะครับ สดชื่น เมนูขนมอันที่สองนะครับชื่อว่า White Rose and Raspberry นะครับข้างบนเนี่ยก็ตกแต่งเป็น รูปของกุหลาบสีขาวนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น Raspberry นะครับ โอ้ตัวของ White Rose นี่น่าจะเป็นชีสเค้กนะครับอ่าเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับข้างบนนะครับ อืมเขามีกลิ่นแบบ กลิ่นดอกกุหลาบอะที่เขาซ่อนอยู่ในตัวชีสเค้กนี้ด้วยนะครับ ชั้นของราสเบอร์รี่นะครับก็ไม่ได้หวานมากนะครับเป็นสไตล์เปรี้ยวๆมากกว่าเพราะว่า ตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยนะครับสองอันนี้นะครับกินคู่กันอร่อยแน่นอน มาที่เมนูเครื่องดื่มนะครับนั่นก็คือสตรอเบอรี่สมูทตี้นะครับนี่อ่ะให้ดูใกล้ๆกันนะครับ อืม very good มาเดี๋ยวเรามาปิดท้ายเมนูสุดท้ายกันนะครับกับเมนูนี้นะครับก็คือ เลมอนลิ้นจี่ เลอเปอร์ติกาโต้นะครับ โอ้ยข้างบนมันดูนิ่มมากเลย น่าจะเป็นเนื้อ ขนมเค้กนะครับสีเขียวๆอยู่ข้างในนะครับ นะครับ อืม อืมถือว่าอร่อยมากเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่มาที่เพชรบูรณ์นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง แลนด์มาร์คนะครับที่อยากให้ทุกคนมานะครับแน่นอนเพราะว่า จุดถ่ายรูปแล้วก็วิวสวยๆข้างหลังของผมนี่นะครับต้องมาให้ถึงที่มาสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยตัวเองนะครับยังไงก็สำหรับใครที่อยากจะมานะครับที่ PINO LATTE นะครับง่ายๆเลยก็แค่ search Google นะครับพิมพ์ชื่อไปเลย PINO LATTE นะครับแล้วก็ขึ้นเขามานะครับทางอาจจะขึ้นเขาหน่อยๆยังไงก็ขับรถกันอย่างปลอดภัยด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาทุกคนไปหาอะไรทานกันจะเป็นร้านอะไรนะครับติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ
จัดขึ้นเป็นปีที่ สอง ไปแล้วกับการผนึกกำลังองค์กรต้นแบบความยั่งยืนครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ในงาน Thailand Sustainability Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ภายใต้แนวคิด พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก นำโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับภาคีเครือข่ายพันธมิตรมากที่สุดเป็นครั้งแรก เพื่อจัดแสดงนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมจากทั่วทุกมุมโลก รวมทั้งแหล่งช็อปสินค้าจากธุรกิจยั่งยืน และนิทรรศการที่เกี่ยวกับเนื้อหาด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยค่ะ โดยในปีนี้จัดในรูปแบบนิทรรศการออนไลน์เสมือนจริง เพื่อปรับเข้ากับยุค New Normal ซึ่งนับเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เพื่อช่วยสร้างการรับรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานได้ทั่วประเทศ ซึ่งจะช่วยให้ทุกคนตระหนักรับรู้ นำแนวคิดไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และลงมือทำจริงให้เกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ สามารถเข้าชมนวัตกรรมที่ช่วยรักโลก ช่วยเหลือสังคม และประเทศไทยได้ย้อนหลังทาง Facebook Page ที เอส เอ็กซ์ Official ค่ะ
ชมวิวสวยๆไปแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะไปหาของหนักทานกันแล้ว จะเป็นร้านไหนนะครับ ติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ถึงเวลาที่ผมจะพาทุกคนมาดูอาหารที่น่ารับประทานกันแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ RAK KHAO RESORT นะครับกับคุณมี่นะครับ คุณมี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมี่ครับ RAK KHAO RESORT นี่คือที่นี่นี่เปิดเป็นทั้งที่พัก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีร้านอาหารด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อย่างที่ที่เราอยู่กันตอนนี้นะครับ ก็คือโซนร้านอาหารของ RAK KHAO RESORT นะครับ คุณมี่ครับที่นี่คือขายอาหารเป็นประเภทอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นอาหารตามสั่งค่ะ อาหารจานเดียวได้หมดเลยค่ะ
อืม
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเราได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ตามใจลูกค้า
ตามใจลูกค้าเลย ผมบอกว่าขอขาหมูเยอรมันนี้ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ยได้ ใครอยากได้เมนูแปลกๆนะครับ ก็
ได้เลยค่ะ
request จากคุณมี่ได้เลยอ่ะแต่ว่าวันนี้นะครับที่คุณมี่ทำมาให้เราได้ลองทานกันนะครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ก็จะมีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอาหมูกระทะค่ะเป็นที่นิยมมากๆ
อ่ะเริ่มต้นก่อน เซตหมูกระทะ
แบบว่าคนที่มาที่นี่
อืม ครับ
คนที่มาพักที่เนี่ยชอบสั่งมากๆเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้คือเป็นที่หมักเองใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะหมักเองค่ะ
เรียกว่าเป็นสูตรประจำประจำของที่นี่เลยนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
งี้เอาจริงๆวิธีการมาที่ RAK KHAO RESORT เนี่ยถือว่าต้องขึ้นเขาพอสมควรเวลาเราลงไปทำเอ่อลงไปหาซื้ออุปกรณ์มาทำกับข้าวเนี่ยยากไหมไปทุกวันไหมครับ
ไปทุกวันค่ะวันต่อวันเราต้องสดทุกวันค่ะแบบว่าอาหารวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับใครที่มาเที่ยวที่นี่นะครับก็ไว้วางใจได้อาหารสดแน่นอน
สดค่ะ
ไม่มีเอาข้าวเก่ามาให้เรากินนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับผมเมนูที่หนึ่งนะครับก็คือเซตรวมหมูกระทะนะครับไปที่เมนูถัดไปดีกว่าครับอันนี้คืออะไรเอ่ย
ค่ะอันนี้คือกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้น
ค่ะแล้วก็ยำหมูยอค่ะ
ยำหมูยอนะครับเป็นอาหารแบบ
ค่ะใช่ค่ะ
appetizer หน่อยๆมาเดี๋ยวเรามาดูที่กุ้งอบวุ้นเส้นกันก่อนดีกว่าครับผมนี่กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับที่คุณมี่ทำปกตินี่อยู่กันทำนี่คือคุณมี่ทำอาหารคนเดียวเลยป่ะครับเนี่ย
ใช่ค่ะก็จะมีผู้ช่วยด้วยค่ะ
อืมครับกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับแล้วก็มาที่
ค่ะ ยำหมูยอค่ะ
ยำหมูยอนะครับยำหมูยอของที่นี่มีความพิเศษยังไงบ้างครับคุณมี่
เราก็จะใส่กะปิเข้าไปด้วยค่ะ
อืมเหรอใส่กะปิเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะใส่หมูยอเนี่ยก็จะเป็นอ่าเอ็นนะคะเอ็นของหมูก็คือพิเศษ
อื
เราต้องสั่งสั่งซื้อ
ม อ๋อคือจะเป็นเอ่อหมูยอแบบเอ็นเพราะฉะนั้นต้องสั่งซื้อเอา
ใช่สั่งทำพิเศษเลยค่ะ
สั่งทำพิเศษด้วยนี่นี่นะครับถ้าเห็นใกล้ๆนะครับตรงที่มีนี้นะครับคือเอ็นนะครับพิเศษจริงๆคุณมี่ครับแล้วสำหรับคนที่มาพักที่นี่อาหารเช้าที่นี่ก็เป็นอาหารประเภทไหนบ้างครับ
ก็จะมีเราก็จะเสิร์ฟเป็น breakfast นะคะแล้วก็เป็นข้าวต้มค่ะ
อือฮึ อืม breakfast ก็คือพวกไข่ดาวแฮมไส้กรอก
ใช่ค่ะแล้วก็ข้าวต้มของเรานะคะก็จะมีอ่าเป็นข้าวต้มไข่ฟูใส่สาหร่ายค่ะ
อ๋อเหรอไข่ฟูคืออะไรอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยว
เหมือนไข่น้ำอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะมันจะฟูขึ้นมา
อืม อืมอ้าวคนมาที่นี่นะครับห้ามห้ามพลาดเลยกับเมนูนี้นะครับ
เติมไม่อั้นนะคะเติมไม่อั้น
อ๋อเติมไม่อั้นด้วยเหรอบุฟเฟ่ต์เลย
ใช่ค่ะตอนเช้าเติมไม่อั้นเลย
โห แล้วคราวนี้เวลาที่สมมุติว่าคนที่ขับรถไม่ค่อยเก่งเวลาต้องขึ้นเขาเพื่อมาทานอาหารที่นี่เนี่ยมีสมมติสมมติผมขับรถขึ้นเขาไม่เป็นทางคุณมี่ช่วยอะไรได้บ้างครับ
อ๋อทางเรานะคะก็จะมีรถรถประจำรีสอร์ทนะคะลงไปรับลูกค้าได้ให้ลูกค้าเนี่ยกำหนดมาเลยว่าลูกค้าจะให้เราลงไปรับที่ไหนเราพร้อมที่จะบริการลูกค้าในทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
อืม อ๋อ ครับอันนี้สำคัญมากจริงๆนะครับไม่รู้ว่าสำหรับทุกคนหรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมนี่สำคัญสุดๆเพราะผมขับรถขึ้นเขาลงเขาไม่เป็น <laughs> ก็อ่ะใครที่มาเขาค้อนะครับและอยากจะดื่มด่ำบรรยากาศนะครับทานอาหารโอ้ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะนะครับและที่สำคัญคือนี่คือวิวข้างหลังนี่คือแบบสวยงามอลังการมากจริงๆนะครับมาคุณมี่ครับยังไงท้ายที่สุดนะครับเดี๋ยวให้คุณมี่ฝากคนดูหน่อยดีกว่านะครับว่าวิธีการมาที่นี่นี่มายังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะวิธีการที่นี่ที่มาที่นี่นะคะก็จะมี อ่าหนึ่งนะคะคือเดินทางด้วยรถส่วนตัวค่ะเขาจะนิยมมาแล้วก็สองเนี่ยเดินทางด้วยอ่ารถประจำทางค่ะก็คือถ้าถ้าเริ่มต้นจากกรุงเทพนะคะก็จะขึ้นที่สายกรุงเทพเขาค้อพิษณุโลกค่ะแล้วก็ถ้าถึงทุ่งสมอปุ๊บก็โทรหาเราได้เลยค่ะเราก็จะลงไปรับทันทีเลยค่ะ
อืม ทางเบอร์ไหนครับ
อ่าศูนย์ศูนย์แปดห้าสองสองห้าห้าหกเจ็ดห้าค่ะ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับเพราะว่ารักเขารีสอร์ทเนี่ยเขามีห้องพักให้พักด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมให้คุณมี่นะครับพาเราเดินทัวร์หน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ว่าที่พักที่นี่นะครับมีห้องกี่ห้องมีกี่ประเภทและวิวของเขาเนี่ยจะอลังการขนาดไหนรอติดตามได้ช่วงหน้าครับ
ทานอาหารอร่อยๆกันแล้วนะครับ ช่วงหน้านะครับที่พักบรรยากาศดีๆ ห้ามพลาดเลยนะครับ
เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
บ้านคือพื้นที่ปลอดภัย เพื่อพร้อมกับทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในบ้าน เพราะเชื้อแบคทีเรียเกิดขึ้นได้ในทุกๆวัน ไม่ว่าจากน้ำ อากาศ หรือสิ่งสกปรก ปกป้องคุณและคนที่คุณรักด้วยกระเบื้อง Hygienic Tile กระเบื้องยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียจากคอตโต้ด้วยสารซิลเวอร์นาโนผสมผสานไปอย่างลวดลายของกระเบื้อง เมื่อเปรียบเทียบกับกระเบื้องทั่วไป กระเบื้อง Hygienic Tile สามารถยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรียมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุการใช้งาน
I gotta stay here for some time.
ปกป้องคุณและคนที่คุณรักจากเชื้อโรคตัวร้าย ให้ความปลอดภัยเริ่มต้นได้ที่บ้านของคุณ คอตโต้
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ขึ้นเขาทานหมูกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะไปดูห้องพักของทาง RAK KHAO RESORT กันแล้วนะครับ ที่นี่นะครับผมบอกเลยว่าเขามีวิวเดียวนั่นก็คือ Mountain View ปกติเขาจะมี Sea View City View นะครับ ที่นี่ห้องพัก Mountain View ของเขาเนี่ยจะสบายขนาดไหนห้องพักมีกี่ประเภท เดี๋ยวไปรอไปคุยได้เลยครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปดูในห้องพักกันครับ ไปครับคุณมี่ อิ่มแล้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันแล้วกันครับ
โอเคค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะไปดูที่พักของที่นี่แล้วนะครับสำหรับ RAK KHAO RESORT นะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามคุณมี่ก่อนนะครับ ว่าที่นี่เปิดมาแล้วเป็นเวลากี่ปีครับ
อ๋อสี่ปีค่ะ
เพิ่งเปิดมาสี่ปี
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วช่วงโควิดรอบแรกนี่เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ปิดเลยอะค่ะ
อืม แต่ว่าตอนนี้ก็คือคนเริ่มกลับมาพักกันแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะ มาเรามาพูดถึงห้องพักกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
สำหรับ RAK KHAO RESORT นะครับ มีห้องพักกี่ประเภทครับคุณมี่
ค่ะก็มีสองสองประเภทนะคะ
อืม
อ่าโซนโซนนี้นะคะที่เรานั่งอยู่นะคะ
ครับ
ก็คือ Sleep in Room ค่ะ
อืม
ก็จะมีทั้งหมดหกห้องค่ะแล้วก็แต่ละห้องเนี่ยจะดีไซน์ไม่เหมือนกันค่ะก็จะเป็นสัตว์ต่างๆอะค่ะ
อ๋อ
ทั้งหมดหกห้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม มีสัตว์ประเภทไหนบ้างครับเนี่ย
ก็จะมีกวางเสือ หมูกระทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตามห้องเลยค่ะ
อืม Sleep in Room นะครับ
ค่ะ
ซึ่งห้องพักโซนนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมาก คือถ้าสมมุติแบบอ่ะเรานอนนอนแบบไม่ต้องปิดม่าน
ใช่ค่ะ
ตื่นเช้ามานะครับคุณผู้ชมครับ คุณจะได้วิวที่เป็นหุบเขาอย่างเงี้ย ซึ่งมันดูร่มรื่นแล้วก็สบายเหมือนได้มาพักผ่อนอย่างเต็มที่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อ่ะอันนี้พูดถึงมีโซนนี้แปลว่าต้องมีอีกหนึ่งโซน
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งโซนเป็นยังไงครับ
อ่าเขาเรียกอ่าโซนนู้นนะคะเขาเรียกว่า New Style ค่ะ
อืม
มีทั้งหมดสี่ห้องค่ะแต่อ่าแต่ละห้องก็จะเป็นออกแนวสไตล์ modern หน่อยค่ะคนที่แบบว่าชอบแบบว่าออกทันสมัยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มันก็จะมองเห็นวิวอ่ากังหันลมด้วยอะค่ะมองกว้างกว่าอันนี้นิดหน่อย
อืม อ๋อมองกว้างกว่านี้อีก อันนี้นี่ถือว่ากว้างมากแล้วนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
อีกโซนหนึ่งนี่กว้างกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ
คือช่วงนี้เต็มเต็มตลอดเลยไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะเต็มตลอดเลยค่ะ
ต้องจองล่วงหน้าประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็จองจองได้ตลอดเลยค่ะเราก็จะบุ๊กบุ๊กให้ไว้
อืม คุณมี่ครับเอ่อสำหรับใครที่มาเที่ยวที่เขาค้ออย่างเงี้ยแล้วมาพักที่นี่มีจุดท่องเที่ยวอะไรใกล้ๆบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีวัดผาซ่อนแก้วค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็กังหันลม
ครับ
PINO LATTE
อ่าที่ขึ้นชื่ออะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะท้ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ คนไหนที่อยากมาเที่ยวที่นี่ วิธีการมามาได้ยังไงบ้างครับ
ก็จะมีมาด้วยรถส่วนตัวของตนเองนะคะ แล้วก็มีมาด้วยรถประจำทางค่ะ ขึ้นสายกรุงเทพพิษณุโลกเขาค้อค่ะ แล้วก็มาลงที่ทุ่งสมอนะคะ แล้วทางเราก็จะมีบริการรถไปรับให้ท่านค่ะ
แล้วถ้าสำหรับคนที่ขับรถไม่เก่งขึ้นเขาไม่เป็นอย่างเงี้ยทางที่พักมีบริการอะไรบ้างครับ
ก็จะมีบริการรถลงไปรับค่ะ แล้วก็ให้ท่านจอดที่ลานจอดรถข้างล่างค่ะ จะมีลานจอดรถให้จอดอยู่
อืม อ่าเรียกว่าเป็นที่พักที่เรียกว่า service เขาพร้อมมากๆเลยนะครับ ยังไงใครที่อยากจะมาดื่มด่ำบรรยากาศของหุบเขานะครับแถวๆเขาค้อแบบนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ RAK KHAO RESORT นะครับ ยังไงวันนี้นะครับก็หมดเวลาของเราแล้ว ต้องขอขอบคุณคุณมี่มากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และแน่นอนนะครับเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโตไลฟ์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ และสำนักงานกสทชนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะไปที่ไหนการติดตามได้กับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า